The Red Ribbon ไฮโซโบเยอะภารกิจติดโบ กับหลากภารกิจที่เหล่าพิธีกรจะไปติดโบให้กับสิ่งที่เป็นที่สุด และที่สำคัญ วันนี้เรามีของรางวัลมาให้คุณผู้ชมได้ร่วมสนุกกันตลอดทั้งรายการอีกด้วยครับ อย่ารอช้า เรามาเริ่มภารกิจแรกกันเลยดีกว่า กับคุณเชียร์ทิฆัมพรในช่วงหยิบชิ้นโบแดง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่ The Red Ribbon ไฮโซโบเยอะภารกิจติดโบ ในช่วงนี้ของเชียร์ค่ะ หยิบชิ้นโบแดงนะคะ ของวัดดีของที่มันล้ำๆมูลค่าแบบเป็นร้อยล้านก็มี แต่วันนี้จะเป็นเรื่องอะไรรับรองว่ามันว้าวไม่แพ้กันแน่นอนค่ะ การภารกิจมาเลยครับผม นี่เลยนะคะ ขอบคุณปีโป้นะคะ วันนี้ที่มอบภารกิจมาให้เชียร์นะคะ ภารกิจวันนี้คือ ติดโบให้กับการรักษาที่ร้อนแรงจนไฟลุก ไฟลุก เอาแล้วไง มีอะไรมาให้ตื่นเต้นอีกแล้วสิคุณผู้ชม แต่ว่าจะเป็นยังไงนะคะ เขาบอกว่าอยู่ด้านในไปหาคำตอบเลยแล้วกัน ไปลุยกับภารกิจนี้กันค่ะ ตอนนี้อยู่กับหมอเจนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะหมอเจน
สวัสดีค่ะ
หมอเจนคือเจ้าของคลินิกนี้
ใช่ค่ะ
คลินิกที่นี่แตกต่างจากที่อื่นยังไงคะ
ที่นี่นะคะจะเป็นการรักษาแบบแพทย์แผนไทยและแพทย์แผนจีนผสมกันค่ะ
ก็คือเป็นศาสตร์ผสมเหรอคะหมอ
คือจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะแยกกันแหละ แต่ว่าหมอด้วยการที่ตัวเราเองเนี่ยเรียนทั้งแผนไทยและแผนจีน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยใช้ทั้งศาสตร์ของแพทย์แผนไทยนะคะ แล้วก็ศาสตร์แผนจีนเนี่ย
อืม
มารวมกันเพื่อให้เกิดประโยชน์กับคนไข้
อืม มันมันยังไงอะหมอ มันจะต้องเริ่มด้วยการทำอะไรก่อนคะ สมมุติอาเชียเป็นคนไข้ที่เดินเข้ามา
ค่ะก่อนอื่นนะคะก็จะมีซักประวัติวัดความดัน
โอเค
นะคะ แล้วก็ตรวจแมะชีพจรให้กับคุณเชียร์ก่อน
อ๋อ คือเบื้องต้นเนี่ยเราจะตรวจหาอาการจากการแมะแบบแผนจีนก่อน
จากการแมะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอเค คุณหมอโดนัทจะเป็นผู้แมะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะเป็นการตรวจแบบแพทย์แผนจีนค่ะตามจุดที่ข้อมือของของคนเรานะคะก็คือจะแบ่งตามอวัยวะต่างๆได้เลยทั้งสองข้างคือก็ต่างกัน
ใช้ยังไงคะ ค่ะ จับจากชีพจร
ใช่ค่ะ
แล้วจะบ่งบอกได้อย่างนั้นเลยเหรอหมอ
ใช่คือแต่ละคนอ่ะอาการจากภายในมันจะแสดงออกมาไม่เหมือนกัน
ค่ะ ขนลุกแล้วนะ มีอาการอะไรบ้างไม่รู้นะ หมอน่าเครียดมากเลยอะ
ของคุณเชียร์คือชีพจรค่อนข้างอ่อนแรงค่ะไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่แล้วก็
อืม เนี่ยหัวใจอ่อนแอเนี่ย
<laughs> แล้วก็ชีพจรจะเส้นเล็กเหมือนสารน้ำในร่างกายไม่ค่อยเพียงพอเท่าไหร่เลือดลมไหลเวียนไม่ค่อยดี
อุ้ย เช่นสมมตินะคะแบบอาจจะเป็นเนื้องอกเป็นมะเร็งอย่างเงี้ยบอกได้อย่างนั้นเลยไหมคะ
บอกได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าหมอที่มีประสบการณ์มากๆตรวจบ่อยๆ
ค่ะ
ก็จะเจอลักษณะชีพจรในแบบนั้นๆมา
อื
ใช่
มอ่ะสมมติฉันมีอาการอย่างเงี้ยก็จะส่งไปรักษา
ใช่ใช่ค่ะก็จะ
ต่อใช่ไหมคะอย่างนี้เชียร์ต้องทำอะไรบ้างถ้าเป็นเชียร์อะ
ของหมอนอกหมอเป็นของแผนจีนก็จะให้ฝังเข็มครอบแก้ว
ค่ะ ค่ะ
แต่ก็จะมีของหัตถการของแผนไทยด้วยจะรักษาเกี่ยวกับพวกอาการท้องอืดแน่นท้องท้องเฟ้อที่วันนี้จะมีหัตถการว้าวให้ดู
อ๋อ หัตถการว้าวอุ๊ยชอบคนนี้มีหัตถการว้าวงั้นไปดูหัตถการว้าวกันเลยดีกว่าค่ะ
ใช่
และตอนนี้ขอต้อนรับสู่ช่วงใหม่ครัวคุณเชียร์ค่ะ ไม่ใช่นะคะหมอ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ
แต่ตอนเนี้ยเชียร์รู้สึกว่าอุปกรณ์เหมือนเครื่องต้มยำมาก
ค่ะ
อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้เป็นหัตถการแพทย์แผนไทยนะคะ
อ๋อ
เรียกว่าหัตถการการเผายาหน้าท้องนี่เป็นการรักษาแบบไฟลุกของแพทย์แผนไทยค่ะ
เราจะเอาเครื่องสมุนไพรมาเผาที่หน้าท้องอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยมันมีอย่างนั้นด้วยเหรอหมอ
ค่ะเป็นศาสตร์แผนไทยค่ะ
แบบโบราณเหรอคะ
แบบโบราณมีตั้งแต่สมัยพุทธกาลค่ะ สองพัน กว่าปี
สองพัน กว่าปีด้วยสมัยพุทธกาลผู้หญิงแบบไหนหรือว่าเอ๊ะมีลักษณะอะไรที่แบบว่าเหมาะกับการเผายาหน้าท้องแบบนี้บ้างคะ
ค่ะ ค่ะด้วยสังคมยุคปัจจุบันเนี่ยนะคะเราจะมีภาวะท้องอืดท้องเฟ้อหรือว่าอาหารไม่ย่อยกันมากขึ้นนะคะโดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยเราสามารถสังเกตได้เลยจากหน้าท้องว่าเอ๊ะทำไมเราทานอะไรเข้าไปทำไมพุงป่องเนาะทางไหนเขาจะเรียกพุงหมาน้อยพุงหมาน้อย
ค่ะ ค่ะ พุ่งมาน้อยโอ้จะเห็นภาพเลยอะเห็นเลยอะฉะนั้นแล้ววันนี้ค่ะเชียร์มีผู้หญิงไฟลุกมาเลยเป็น
ใช่ค่ะ
ค่ะ
คนที่มีไฟร้อนแรงในตัวเองมากสดๆตรงนี้เราต้องการติดโบภารกิจที่รักษาแบบร้อนแรงไฟลุกเชิญเลยค่ะ เอาแล้วค่ะเอาไฟมาเลยค่ะ <laughs> ขั้นตอนมันจะเป็นยังไงบ้างคะ
ขั้นตอนแรกนะคะของศาสตร์แพทย์แผนไทยเนี่ยเราจะนวดหน้าท้องของให้คนไข้เนี่ยให้หน้าท้องหย่อนก่อนนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราจะนวดเขาเรียกว่าเป็นท่าแหวกและท่านาบนะคะเป็นการรักษาแบบแพทย์แผนไทยการนวดแบบราชสำนักแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะใช้อุปกรณ์เหล่านี้ค่ะในการเผายา
อืม อ๋อ คุณหมอหยิบขึ้นมานิดนึงได้ไหมคะคือเอามาให้คนไข้ได้กัดผ้า กันกรีด
ไม่ใช
ใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่นะ
ค่ะเดี๋ยวให้หมอดีไซน์อธิบายเพิ่มกันนะคะ
เออ อ่ะหมอดีไซน์เชิญเลยค่ะตอนนี้ยังไงบ้างเอ่ย
ค่ะก็คือ ตัวผ้าตัวนี้นะคะเขาจะเป็นผ้าที่เราจะกันขอบเขตของการใส่สมุนไพรลงไปนะคะซึ่งเขาจะเราจะเอามาทำเป็นตัวพวงมาลัยค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็นเกลือนะคะแล้วก็เราจะใส่
ค่ะ
พิมเสนการบูนเมนทอนนะคะตัวนี้เพื่อเพิ่มฤทธิ์ของสมุนไพรและทำให้ตัวยาเนี่ยแล่นได้เร็วขึ้นนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะเอาผ้าอีกผืนนึงเนี่ยนะคะมาคลุมนะคะแล้วก็จะมีแอลกอฮอล์เพื่อฉีดลงไปบนผ้านะคะแล้วก็จะทำการจุดไฟเผานั่นเองค่ะ
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ
ทับด้วยผ้าอีกทีนึงเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่า
อืม
เอานะคะ
ไฟเนี่ยจะโดนผิวหนังนะคะ
โอเค
เริ่มแล้วนะคะ
พร้อม อุ้ย นี่โอ้โหท่วมๆเลยอะ ร้อนไหมคะคุณร้อนไหม อุ่นๆอุ่นๆนะคะความรู้สึกตอนนี้โอ้โหนี่ต้องบอกว่าเป็นการรักษาตั้งแต่สมัยพุทธกาลนะคะเป็นหลักพันปีเลยนะคะวิชานี้ นี่คือเราก็จะเผาแบบนี้เลยเหรอ
ร้อนไหมคะร้อนยังคะอยู่ที่ว่าคนไข้อะค่ะรู้สึกร้อนหรือว่าไม่ไม่ต้องอดทนนะคะคือแค่พออุ่นๆ
พออุ่นๆก็พอแล้ว
พอจะไม่ไหวก็ให้บอกแล้วหมอจะได้ดับไฟนะคะ
ค่ะ
ดับก่อนนะกันเนาะ
อันนี้คือต่อไปกำลังจะทำอะไรคะ
กดท้องค่ะ
โอ้ยหอมมาก อ๋อก็จะใช้ลูกประคบสมุนไพรกดท้องอีกทีนึง
เป็นไงบ้างคะ ตึงไหมคะ ไปถึงหลังไหมคะคนไข้ถึงหลังเนาะ
หอมมาก อย่างนี้คือใช้เวลาเท่าไหร่ต่อการรักษาหนึ่งครั้งคะ
สี่สิบห้านาที
สี่สิบห้านาทีเท่าไหร่คะคุณหมออันนี้บอกได้ไหมเอ่ย
ค่ะ อยู่ที่แปดร้อยบาท
แปดร้อยบาทโอ้ อุปกรณ์เยอะมากเลยแล้วก็ขั้นตอนเยอะมากแต่แปดร้อยบาท แต่เห็นบอกคลินิกแห่งนี้มีแผนไทยและแผนจีน
ใช่ค่ะ
เห็นบอกว่ามีวิธีแบบแผนจีนด้วย
ใช่ค่ะ
ไปหมอไฟเหมือนกันเลยไหมคะ
เป็นไฟเหมือนกันค่ะเรียกว่าหัตถการมังกรไฟค่ะ
หัตถการมังกรไฟ
ใช่ค่ะช่วยเรื่องของสมรรถภาพทางเพศชายค่ะ
สมรรถภาพทางเพศชาย
ใช่เพราะว่าจะอุ่น
มังกรไฟต้องมา ชื่อนี้มันมีที่มายังไงทำไมถึงต้องเป็นมังกรไฟคะหมอ
หลังของคนเรานะคะก็จะเปรียบเสมือนพลังหยางเป็นแหล่งรับพลังหยางของร่างกาย
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเราจะวางตัวยาค่ะวางสมุนไพรยา
สมุนไพร
อ่าฮะ
สมุนไพร
ค่ะ
ยาจีนนะคะวางเรีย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 งมาแล้วก็จะใช้ไซลิงก็คือฉีดตัวยาไล่มาลักษณะคล้ายมังกร
ค่ะ อ๋อคือจะเป็นลวดลายเหมือนมังกรเลย
แล้วก็ ใช่ค่ะแล้วก็จะจุดไฟมันก็เรียกว่ามังกรไฟ
ค่ะ พร้อมแล้วนะจุดแล้วโอ้ยสวย จุดแล้วโอ้ยสวย โอ้ อันนี้คือเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ
ค่ะ โอ้โหนะ ลายมังกรแบบดำปี๋อะ
<laughs> ค่ะ
แซวเล่น
เราก็จะทำอย่างนี้ค่ะประมาณ สามถึงห้า รอบ
ค่ะสามถึงห้ารอบใช่ไหมคะคือเอาเป็นว่าทำกลับไปครั้งแรกมันจะรู้สึกยังไงคะคุณหมอ
ใช่ค่ะ หลักๆเลยคือเรื่องของการทำให้ เส้นลมปราณในร่างกายเนี่ยมันไหลเวียนดี
ค่ะเอาล่ะนี่คือยังทำต่อให้อีกเพราะว่าจริงๆต้องบอกว่าหัตถการที่เราได้เห็นวันนี้เนี่ยเป็นแค่ขั้นตอนส่วนหนึ่งเพื่อให้คุณผู้ชมได้เข้าใจว่ามันเป็นแบบนี้แต่จริงๆถ้ามาทำก็จะใช้เวลามากกว่านี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่คุณหมอเห็นบอกมีจะแจกคุณผู้ชมของเราด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ยังไงบ้างคะเชิญเลยค่ะแจกอะไรเอ่ย
ก็จะมีแจกรางวัลนะคะให้กับทางท่านผู้ชมนะคะทั้งหมดเนี่ยสิบรางวัลนะคะรางวัลละ
ค่ะ
สองพัน บาทค่ะ
โอ้
ให้เลือกได้นะคะว่าอยากจะเข้ามาทำหัตถการเผายาหน้าท้องหรือทำมังกรไฟหรือจะครอบแก้วหรือจะฝังเข็มก็ได้ค่ะแต่ว่าเรามาตรวจอาการกันก่อนนะคะแล้วก็หมอจะวินิจฉัยให้ว่าคุณเหมาะกับอาการไหน
ค่ะ อ่า ได้เลย โอ้โห
หัตถการใดค่ะ
ดูสดก็จะได้รางวัลกันหน่อยนะคะฉะนั้นแล้วถ้าใครดูอยู่นะคะถ่ายตัวเองกับหน้าจอมาเลยแล้วก็ไปร่วมสนุกที่แฟนเพจของเรานะคะ The Red Ribbon นี่เองนะคะก็จะชิงสิบรางวัลรางวัลละ สองพัน บาทเลยเลือกใช้อะไรก็ได้อย่างที่คุณหมอบอกเอาล่ะรับรองว่าเราต้องติดโบให้กับหัตถการว้าวแบบนี้แล้วคุณหมอคะขออนุญาตนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่เลยค่ะ หยิบชิ้นโบแดงของเชียร์นะคะ ขอติดโบให้กับหัตถการเผายาหน้าท้องและหัตถการมังกรไฟลุกนี้ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
รีบเข้าไปร่วมสนุกกันในแฟนเพจ The Red Ribbon ไฮโซโบเยอะภารกิจติดโบกันนะครับ และอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหน เพราะเรามีของรางวัลรอคุณผู้ชมเอาไว้อีกเพียบ ส่วนช่วงหน้าคุณรถเมย์จะพาไปบุกบ้านร็อกเกอร์ชื่อดัง ติดตามกันช่วงหน้าครับ
จะขอยืนยันยืนยันว่าจะรักเธอต่อไป เจ็บช้ำเป็นตายเป็นไป ยังไงไม่หวั่นเลย